ปลูกกล้วยหอมทองแบบไม่ง่าย อย่าคิดว่ายากกันนะครับ ครับวันนี้วันที่เจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเดี๋ยววันนี้เรา มา ปลูกกล้วยหอมทองครับให้เพื่อนได้ดูกันครับว่า ปลูกง่ายยังไงครับ อันนี้ก็คือเป็นหน่อผมเนี่ยที่ผมเตรียมไว้แล้วนะ หน่อที่เตรียมไว้ก็นี่ครับเห็นไหม นี่นี่โตมากเลยเห็นไหม นะ ของผมครับผม ผมผมว่าผมคือผมขุดไม่เยอะ ขุดลึกความลึกของหลุมแค่ประมาณ สักเอ่อ สิบยี่สิบเซนครับเนี่ย ไอ้ดีคือหนึ่งหาน้ำมาลด ดินนี่ก่อนให้ชื้นๆก่อนครับแล้วค่อยขุดนะเพื่อนๆหรือไม่ถ้าเกิดขุดไหวก็ขุดเลย อึ๊บ นะครับแค่นี้เอง ไม่ต้องลึกเยอะครับนี่อันนี้พอ อ่า นี่ช่วงนี้ อากาศมันร้อนนะครับ เวลาเซฟต้นกล้วยเรานะครับ ให้เขา มีความชื้นตลอดเวลาคือหาน้ำมา รองก้นเขาหน่อยครับเนี่ย ให้เขาแฉะหน่อยนะเพื่อน อึ๊บ เสร็จแล้ว ก็เอา หน่อกล้วยที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับเพื่อน ปลูกเลย คือปกติแล้วก็บอกว่า กล้วยจะออกเครือ ในฝั่งที่มันอยู่ตรงข้ามกับอ่า หน่อที่มาจากต้นแม่นี่นี่ฝั่งนี้คือต้นแม่ใช่ไหม นะครับเพื่อนนี่ฝั่งนี้ต้นแม่เพราะฉะนั้น ฝั่งนี้ต้นแม่นะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเครือมันจะออกฝั่งนี้ใช่ไหมเพื่อน ถ้าเราอยากให้เครือออกทางไหนเราเราให้หันฝั่งนี้ให้อยู่ทางนั้นนะครับ ผม จะให้เขาออกฝั่งนู้นนะเนี่ยเดี๋ยวให้ออกฝั่งนู้นนะเพื่อน เดี๋ยวให้ออกฝั่งนู้นนะผมก็หมุนอย่างนี้นะ ผมก็วางไปเลยเพื่อน นี่ ไม่ต้องลึกครับวางที่นี้เอง เห็นไหม เสร็จแล้วก็ กบครับ ค่อยกบ พยายามกบให้ดินเขา อ่า พยายามเอาเศษดินก้อนเล็กอะ ลงมาถึงก้นก่อน นะ อย่าให้เขามีโพรงอากาศนะเพื่อน เขามีโพรงอากาศปุ๊บเขา โอกาสรอดเขายากมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยให้ให้ดินเล็กลงไปก่อนให้เขาเหมือนกับไปถึงโคนต้นอ่ะ เนี่ย แล้วก็ค่อยหาก้อนใหญ่ๆมัดทีนึงนะ อย่างนี้ อืม นี่เพื่อนๆนี่ นี่เอง ก็ นี่นี่ ก็อย่าค่อยแน่น เห็นไหม เก็บเขาเลยไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวครับเพื่อน เก็บเขาแน่นเลย ยิ่งถ้าหลุมเราทำเป็นแอ่งยิ่งดีครับเนี่ยเดี๋ยวฝนตก เขาจะได้ไหลเข้าหาต้น ต้นเราเลย เราได้ต้องต้องรดน้ำเขามากนะเพื่อน นี่ทางนี้เองเพื่อนแล้วเห็นไหม ง่ายๆครับเพื่อน นี่เอง เพื่อนเออ มีเศษหญ้าเศษอะไรนะครับก็ เอามาหมกโคนก็ดีนะครับเพื่อนหมกโคนเขาหน่อย เห็นใบตองเก่าๆอยู่ก็หมกไปเลย หมกให้เขาชื้นๆโคนเขาชื้นๆหน่อย หมกไปเลยที่อะไรครับเพื่อน ไม่ต้องกลัวเขาตาย เนี่ยหมกไปเลยครับเพื่อน นี่อันนี้ ล่มแล้ว เห็นน้ำทีก็ได้เพื่อนนะ ล็อกให้หน่อยก็ได้ ร้อยคันนี้ครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวดูหนึ่งต้นครับ ต้นนี้เรา ขุดหลุมเตรียมรอไปแล้วนะเพื่อน นี่ ปึ๊บ นี่ นะ แป๊บนึงครับเพื่อน เห็นไหมเพื่อน เรียบร้อยแล้ว ผมว่าแสงเขา จะไม่ work นะนี่ ไม่ดี กล้องไม่ work ครับนี่ โอเค อย่างนี้ก็อย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูต้นหนึ่งครับเพื่อนให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง โอเค พอได้พอได้ นี่เป็นหน่อครับที่ผมเตรียมไว้นี่เห็นไหมใหญ่มากเลย โคนเขาใหญ่ไหมเพื่อน เดี๋ยวผมจะให้เครือเขาออกฝั่งนู้นนะผมก็เอาโคนเนี่ย นี่คือฝั่งนี้ที่ที่ที่มากับต้นแม่นะเนี่ยเนี่ยนะเราต่อจากต้นแม่เก่าเขา ให้ให้เครือออกฝั่งนี้ตรงข้ามนี้ผมก็หันทางนี้นี่นี่ นี่ฮะเพื่อน เดินไป อ่ะน้ำลองก้นหน่อย เพื่อให้เขา ได้มีความชื้นครับ นี่เองนี่ เอาให้น้ำไหลลงก่อนนะ แล้วกบเขา ก็กบครับ ง่ายครับเพื่อน ไม่ยากครับไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรเลย เห็นว่าเอาพยายามดินก็เล็กๆลงไปข้างล่างก่อนให้ ให้เขาถึงโคนต้นนี้อย่าให้อย่าให้เขามีโพรงอากาศในต้นนะเพื่อนปลูกอ่ะ มีโพรงแล้ว โอกาสเป็นยากนะผมเคย ลองละไม่ได้กดเขาแรง คิดว่าเออ ไม่น่าจะเป็นไรปรากฏว่า พอน้ำยุบแห้งปุ๊บข้างในเป็นโพรงอากาศเลย หมกไปเลยครับ อันนี้เอง ให้เขาตรงหน่อย เก็บไป ยังไงหน่อนี้ยอดนี้คือ เขาไม่เป็นต้นอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเขาก็ เป็นหน่อข้างในแทงทะลุตัวตัวนี้ไปทีนึง จริงๆไม่ใช่หรอกครับเดี๋ยวผมก็พอเขาเริ่มรัดตัวได้เนี่ย ผมก็จะมาปาด นี่ครับให้เขาแตกหน่อมาใหม่นะเพื่อน คืออันนี้ปลูกนี้เพื่อเพื่อให้เขาเรียกฟื้นตัวให้รากเขา พอประมาณสักสิบห้าวันรากเขาเริ่ม เริ่มแบบเรียกเริ่มขยาย เริ่ม เริ่ม เอ่อ รากไอตัวหน่อเนี่ยเขาเริ่มอะไร เขา เริ่มปรับสภาพอ่ะเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดได้แล้วเนี่ยรากเขาได้เริ่มหน่อแตกขึ้นหน่อเขาก็ จะเริ่มเป็นแล้วพอเป็นแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็ตัดนี่นะครับปาดเฉียงขึ้นนี้ มาจากพื้นสิบ สิบ สิบถึงสิบห้าเซนเนี่ยปาดขึ้นมา เพื่อเขาแตกหน่อยมาหน่อใหม่มานะครับอันนี้ นี่ครับอันนี้ เราก็หาพวกเศษไม้เศษอะไรก็ คุมโคนหน่อยนะครับ นี่ก็ได้เนี่ย มันกล้วยเก่าครับ ใบกล้วยนี่ครับ คุมโคนเขานิดหน่อย นี่นี่เอง มีเยอะคุมไป เรียบร้อยครับอันนี้ งั้นก็ น้ำครับลดนิดนึง เก็บทางครับ เอาชื้นนิดนึง การตีครับเนี้ย เป็นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขา ไม่มีหนอนหรือไม่มีอะไรพิเศษเข้ามา ในตัวเขาเองเป็นแน่นอนอย่างเงี้ย สิบห้าวันเดี๋ยวเขา ก็จะ อ่า รัด พอรัดปุ๊บที่บอกครับเราก็ปาดครับ นี่ฮะอันนี้เป็นต้นเก่าเขา เออตัวนี้ มัน มันอยู่ใกล้ไปผมก็เลยขยายตัวนี้เดี๋ยวจะถอนตัวนี้ไปปลูกใหม่ ตัวนี้กับต้นนู้น ปกติกล้วยหอมทอง เขาปลูกห่างกันประมาณ ระยะสองเมตรคูณสองเมตรนะเพื่อนนะ จะได้พอดีเนี่ยผมก็ปลูกประมาณนี้ตัวนี้อยู่นี่ตัวนู้นอยู่นู่นเห็นไหมอยู่เห็นใกล้ๆมั้ยเพื่อนตัวนู้น หนึ่งต้นสองต้นเนี่ยประมาณสองเมตรกว่า แต่สองเมตรคูณสองเมตรกำลังดีนะเพื่อน แต่จะตกใจไปนี้เดี๋ยวผมก็ อ่า ขุดออกแล้วก็ไปปลูกที่ใหม่ นะอันนี้คือเลี้ยงเขาให้เขาแบบ แข็งแรงก่อน เห็นต้นให้เขาโตก่อน เนี่ยเห็นไหมเห็นต้นไหม ไปสามหน่อ เดี๋ยวคือเราไปแยกหน่อ ต้นแม่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ เนี่ยต้นต้นแม่เนี่ยถ้าเขามีหน่อเงี้ยเราสามารถไปขยายแยกหน่อได้นะเพื่อนนะ ไปขยายหน่อแล้วก็ชำไว้เนี่ย นี่เห็นไหม ต้นแม่นะตอนนี้ต้นลูก ลูกสามต้นต้นแม่เนี่ยมันจะมีลูกที่แบบขึ้นในตัวเขาเองอ่ะต้นต้นแม่ตรงเนี้ยมันแตกหน่ออย่างเงี้ยออกมาอีกเยอะเลย ถ้าเกิดเราไม่เอาไปชำมันก็ตายเปล่าๆนะครับถ้าเกิดเราไปชำเราก็ ชำลงถุงเก็บไว้ปลูก อีกเดือนสองเดือนก็ปลูกนะครับ ได้เหมือนกันนะเพื่อน โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้กันครับกับ ทริคกระปลูกกล้วยหอมทองครับแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องเยอะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบนี้ครับสวัสดีครับ